ทุกคน ร้านก๊วยเตี๋ยวลูกทุ่งเนี่ยเขาจะใช้เนี่ยฮะชามตาไก่ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดของชามตาไก่จังหวัดนี้เลยนะฮะเครื่องปั้นเขาจะลือชาของแท้ฮะจะต้องมีใบกล้วยเห็นไหมฮะใบกล้วยดอกโบตันแล้วก็ไก่นะฮะชามตาไก่เนี่ยก็คือแรงบันดาลใจมาจากไก่ขาวซึ่งเป็นสัตว์ประจำจังหวัดของลำปางแล้วก็เรามากินร้านนี้เห็นไหมเนี่ยก็จะเป็นจาน เครื่องปั้นดินเผาของเขาเองเลยนะฮะของจังหวัดนี้เองเลย เป็นจังหวัดที่เลิศมากรถม้าก็ยังมีอยู่นะเราเห็นดีใจนะฮะเห็นม้ามีงานทำนะฮะทุกคน นักท่องเที่ยวก็ได้ชมเมืองสืบสานอาชีพ สุจริตนะฮะอาชีพขับรถม้าขี่รถม้า นะฮะทำให้มีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครนะทุกคนนี่ฮะจิ้มลวกหมูที่นี่เขาทำเองทุกคน เนี่ยบรรยากาศร้าน อยู่ตรงข้ามเยื้องๆเรือนจำจังหวัดลำปางเส้นพหลโยธินเส้นช่อง8เก่าอ่ะทุกคน นุ่มมากทุกคน สุดยอด อร่อยมาก อันนี้อร่อยมากน้ำจิ้มเขา นุ่มค่ะ นุ่มดุ นุ่มแล้วก็นวลค่ะนุ่มนวลอร่อยค่ะ สุดยอด เนี่ยเดินออกไปเลี้ยวขวาก็จะเป็นทางไปช่อง8แล้วก็ไปโรงแรมณบ้านแม่ค่ายสุรศักดิ์มนตรีนะฮะ ซึ่ง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะฮะ การมาหนนี้ทำให้เรารู้จัก บ้านป่องนัก นะฮะชื่อแปลกๆนะฮะแต่มีความหมาย ป่องเขาบอกว่าแปลว่าหน้าต่าง มีหน้าต่างเยอะตั้ง250 บาน นักแปลว่ามากมายยิ่งนักเหมือนกับทำนองยิ่งนัก อยากรู้นักอย่างเงี้ย แสดงว่าอยากรู้มาก ป่องนักก็คือ หน้าต่างมากนะฮะ และคล้ายๆกับเรือนพระที่นั่งวิมานเมฆนะ ทั้งหลังนะใช้เงินก่อสร้างสมัยรัชกาลที่7นะฮะแค่ราคา 16,000 บาทเองนะ บ้านป่องนักเนี่ยจะสวยมากเลยครับในหลวงรัชกาลที่9กับที่7เคยเสด็จประทับแต่ว่ารัชกาลที่7เนี่ย ประพักเป็นเดือนเลยนะฮะแต่ในหลวงร9ประพักแค่คืนเดียวกับพระพันปีหลวง อร่อยมากทุกคน งั้นใครมาเที่ยวลำปาง ไปวัดดอยพระฌานก็แล้ว เจดีย์หลวงพระธาตุลำปางหลวงเจดีย์ซาวหลัง ก็แล้ว วัดศรีชุมวัดศรีบุญเรืองก็แล้ว อย่าลืมไป บ้านป่องนักนะฮะ น้ำตกแจ้ซ้อนนี่เราชอบมากเลย ยังไม่ได้ไปสักทีนึงไปครั้งเดียวยังฝันเพ้ออยู่ทุกวันนี้ ต้องหาคนไปที่ถูกจังหวะเหมาะเจาะ อร่อยมาก ลำปางเที่ยวในเมืองก็เลิศนะ โรงแรมบริการดีๆ ก็เลิศ บางใครเคยพักเมมมอสโฮสเทลตรงรถไฟก็จะรู้เลยว่า เป็นโฮสเทลที่เลิศมาก ทำไมกล้องมันมัวมัวทุกคน มีอาหารเช้าให้ด้วย เป็นโฮสเทลแต่ถ้าเป็นณบ้านแม่เนี่ย จะเป็นแนวรีสอร์ททุกคน จะเป็นแนวแบบยุโรปอะฮะ ออกไปทางเลยไปหน่อยก็จะเป็นทางเข้าไปแม่น้ำวัง เป็นร้านอาหารชิล มีดนตรีให้ฟังด้วย เล่นสดๆเลยทุกคน อร่อยมาก น้ำตกแจ้ซ้อนเนี่ยชอบตรงที่ว่า มีบ่อน้ำร้อนด้วย อันเนี้ยที่ทำให้เรากรี๊ดหนักเข้าไปอีก มีที่ไหนบ้างที่เป็นน้ำตกและมีบ่อน้ำร้อนอยู่ด้วย ไม่มีนะ อร่อยมาก อันนี้ใส่น้ำส้มไปหน่อยยังยิ่งอร่อยเข้าไปอีก น้ำจิ้มเนี่ย สุดยอดเมมจะเต็มมาทุกคนเดี๋ยวเราโพสต์ก่อน